สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแก้วิทยาศาสตร์ของมิตรหญิงกันนะครับ ข้อแรกแผนที่คืออะไร แผนที่คือ การย่อหรือ ขยาย ลักษณะ ภูมิประเทศจริง ลงบน วัสดุใดวัสดุหนึ่ง มาครับ เรามาต่อข้อสองกันเลยนะครับ แผนที่ใช้ทำอะไร ใช้ในการเดินทางนะครับ การคมนาคม คมนาคม ค้นหาเส้นทาง นะครับ มาต่อข้อที่สามกันเลยนะครับ แผนที่มีประโยชน์อย่างไร มีประโยชน์ในการบอก เส้นทาง การเดินทาง และการเดินทาง ของรถยนต์ แผนที่นะครับ มีขนาดเท่าไหร่ แผนที่ในการแบ่งภูมิศาสตร์ แผนที่มาตราส่วนเล็กมีขนาดมาตราส่วน แผนที่ ขนาดเล็ก มีมาตราส่วน เล็กกว่า เล็กกว่า หนึ่งต่อหนึ่งล้านนะครับ มาตรา มาตราส่วน แผนที่ขนาดมาตราส่วนปานกลางนะครับ ปานกลาง มีอยู่หนึ่งต่อสองแสนห้านะครับ ขนาดใหญ่ มีมาตราส่วนใหญ่กว่า มีมาตราส่วนใหญ่กว่า หนึ่งต่อสองแสนห้านะครับ แล้วเราก็จะมาต่อข้อที่ห้ากันต่อ เอานะครับ แล้วเราก็มาต่อข้อห้ากันเลยนะครับ คำถามข้อห้าคือแผนที่มีอายุกี่ปีแล้ว มีอายุหกร้อยปีก่อนคริสตศักราชนะครับ แล้วเราก็จะมาต่อข้อหกกันเลยนะครับ แล้วเราก็มาต่อข้อหกกันเลยนะครับ ข้อหกถามว่าแผนที่คิดค้นในปีพศอะไร แผนที่คิดค้นในปีพศสามร้อยยี่สิบสามนะครับ ผู้คิดค้นคือ ผู้คิดค้นคือ ชาวกรีก ชาวกรีกนะครับ โบราณ เราก็จะมาต่อข้อข้อเจ็ดกันเลยนะครับ เอานะครับ แล้วก็มาต่อที่ข้อเจ็ดกันเลยนะครับ ข้อเจ็ดถามว่าแผนที่มีชื่อเดิมเรียกว่าอะไร มีชื่อเดิมว่าแผนที่ปะโตเลมีนะครับ ข้อแปดนะครับ ที่เราใช้เดินทางไปต่างจังหวัดมีชื่อเรียกว่าอะไร มีชื่อเรียกว่า Google Map นะครับ เอานะครับ แล้วก็มาต่อข้อเก้ากันเลยนะครับ ข้อเก้าถามว่าแผนที่เกิดขึ้นในในปีไหน ในประเทศไทยครั้งแรกนะครับ เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภานะครับ พศห้าสี่สี่นะครับ แล้วก็มาต่อข้อสิบกันเลยนะครับ เอาละครับ แล้วข้อสุดท้ายนะครับ ข้อสิบมีโจทย์ถามว่าแผนที่ใครคิดค้น ผู้คิดค้นก็คือชาวกรีกนะครับ ชาวกรีกโบราณ เรียบร้อยครับ สิบข้อกับการแก้วิทยาศาสตร์ของมิตร มิตรหญิงสุดสวยนะครับ